สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกงปลา เอ้ยไม่ใช่แกงไก่ แกงแบบมั่วๆเลยนะ เนี่ยมีเครื่องอยู่แค่นี้แหละ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ทำอย่างนี้
นี่นะครับ เครื่องเราจะมีอยู่แค่นี้แหละ มาดูซิว่าไอ้เครื่องแบบไม่ครบครบไม่ครบเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไปแคมปิ้งอะไรประมาณเนี้ย ดูซิว่ามันจะพอมาเป็นอาหารเราได้ไหม แต่ผมว่ามันน่าจะไปได้นะ นี่นะครับ ไม่เอาซ้ำใครนะ เราเอาสูตรของเราเองน้ำมันลงไปแล้ว น้ำมัน แล้วก็พริกแกง เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงให้ร้อนก่อน เร่งน้อย
มีเสือตัวเล็กๆมายืนอยู่ตรงนี้
กะเพราจะดีไหม อันนี้
รอน้ำมันร้อนก่อนใช่ไหม
น้ำมัน เขาต้องรอไหม ไม่รอเราใจร้อน พอเนี่ยมันเข้าท่าแล้วก็ ลงเลย นี่เป็นไงเสียงเพราะซะด้วย
โอ้โหกระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนโอ้โหกระทะมีน้ำ หม้อมีน้ำ เอาเอา ดู โอ้ยโอ้ยมาไกลขนาดนี้ยังโดน
พอมันหอมก็ โอ้โหหอมหอมหอม
โอ้หอมกินแล้วใส่ได้เหรอ
เอาไก่ลง เรานี่แหละลูกทุ่ง ไก่ลงไปแล้ว ผัดให้มัน พริกแกงมันเข้าใน ไก่ก่อนเพราะว่าไก่มันจะต้องคายน้ำมันออกมา น้ำมันไก่อร่อยมากนะ ก็ผัดให้มัน สีมันสวย เดี๋ยวรอสักพักนึง หอมนะครับเนี่ย หอมหอมหอม หอมชื่นใจ เคยทำกับข้าวแล้วกลิ่นหอมหอมไหม นี่แหละ ใช่เลย หอมมาก พอมันสีมัน ไก่มัน จากสีแดงกลายเป็นสีขาวก็ เราจะลงเครื่องปรุงละ ปรุงเอาไว้เนียนรสดีก่อนลงก่อนเลย ดี ใส่แค่ไหน ไม่รู้อะใส่ไป
ใส่แค่ไหนอร่อยแค่นั้น
อ่า
ใส่แค่ไหนก็อร่อยแค่นั้น
อ้าว แก๊สหมด
<laughs> แก๊สหมด
อ๋อไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
อันนี้ รสดีลงมาแล้ว ตอนนี้มันจะมีรสชาติเค็มละ เค็ม เค็มหน่อยๆ แล้วก็ เราจะเอาเค็ม เค็มกลางๆนะ ไม่เอาแบบ ปลาแรมปลาแรม เค็มโดดจะเป็น น้ำปลา แต่ถ้าเป็นแม็กกี้เนี่ยมันจะเค็มนัวๆ หอมไหม สุดอะ
มาเลยว่าน
ชิมก่อน อืม
มื้อนี้คือ
อร่อยเลยวะ อร่อยเลย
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 ถ่ายเลยอะ
อันนี้ ถ่ายที่จะถ่าย ใส่อะไรก็ถ่ายลงไป
เราก็เดี๋ยวจะใส่น้ำมันหอยแล้วเพราะมันอร่อยแล้ว มันหอยนิดนึงพอให้ ไก่มันนุ่มๆนะช่วยให้รสไก่นุ่ม คนหน่อย แหมสี ใช้ได้ เราจะใส่ ใบจะกรูดหน่อย แต่เด็ดกะเพรา ที่หลัง เราจะไม่ใส่กะเพรานะเราจะใส่ที่หลัง
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ใบมะกรูด
อันนี้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่มันทะลุกล้องได้เลยนะ มันจะแจ๋วมากเลย เดี๋ยวซิมก่อนเป็นจังไหน
อุ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อไอโชค
<laughs> อืม เยี่ยม เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันให้มันหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นแกงเผ็ดมันต้องเผ็ดนิดนึง <laughs> เลย สุดยอด เอ้าจับโต๊ะเอ้า ลงนะ
ต่อไปคือ
เราจะลง
กระชายเฮ้ยเดี๋ยวสิเอาไอ้พวกไอ้นี่มันออก เอากัน
เชฟไม่ได้ดูเลย ในนี้เราจะเอาเครื่องเพิ่มสีสันนะ
ชาย
เพิ่มสีสันให้อาหารนะ ลงไป ปึ๊บ คน อุ้ยทีเนี้ยไม่รู้ละ อันไหนไก่อันไหนกระชาย <laughs> นี่ เป็นไงครับ เป็นไงครับเชฟเป็นไงครับ
กลิ่นหอมเตะหูดังเลย
ทีนี้ก็ใกล้ละ
มันจะขายไม่หั่นเลยก่อน
นี่ดูของเด็ด
จะ
โอ้
ไม่ได้หั่น
ไม่หั่นทำไมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้หั่นไม่ใช่ไม่ว่าหั่นประมาณคือหาไม่เจอ
ใส่ใบยี่หร่านะ
เออขั้นตอนสุดท้ายละ
ลงไป อุ้ยหอม พอแล้วพอแล้ว โอ้ยอย่างกับผัดเผ็ดควายป่า <laughs> โอ้ยยอดนะ หอมจัด เดี๋ยว ปิดไว้แป๊บนึงให้ใบกะเพรามันอบหอม
อุ้ยสองสาม
อ้าวเปิดผ้าอบหอมฉุยหลุยฉุยหลุย เมนูนี้เหมาะกับขี้เมานะ ขี้เมารสเผ็ด กินรสจัด เมนูไม่ซ้ำ เต็นท์ข้างๆไม่ซ้ำข้างบ้านแน่นอน โอเคปิดไฟจบ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวกลับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ